The 21 Irrefutable Laws of Leadership กฎ 21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ บทที่ 4 กฎแห่งการนำทาง ทุกคนสามารถขับเรือได้ แต่มีเพียงผู้นำที่สามารถนำทางได้ ในปี 1911 กลุ่มนักสำรวจสองกลุ่มได้เริ่มต้นภารกิจอันเหลือเชื่อ แม้ผู้นำแต่ละกลุ่มจะใช้กลยุทธ์และเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการเป็นกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่ไปถึงขั้วโลกใต้ เรื่องราวของพวกเขาเป็นตัวอย่างของกฎแห่งการนำทางที่ต้องแลกด้วยชีวิต โรอัล อามุนเซน นักสำรวจชาวนอร์เวย์ เป็นผู้นำของหนึ่งในกลุ่มนักสำรวจนั้น เรื่องที่น่าตลกคือเป้าหมายดั้งเดิมของอามุนเซนไม่ใช่การเดินทางไปยังทวีปแอนตาร์กติกา เขาต้องการเป็นมนุษย์แรกที่ไปถึงขั้วโลกเหนือ แต่เมื่อรู้ว่าโรเบิร์ต แพรีไปถึงที่นั่นก่อนแล้ว อามุนเซนก็เปลี่ยนเป้าหมายและมุ่งหน้าไปยังอีกขั้วหนึ่งของโลกแทน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปยังทิศเหนือหรือใต้ เขาก็มั่นใจว่าการวางแผนจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ อามุนเซนวางแผนอย่างละเอียด อามุนเซนวางแผนการเดินทางอย่างละเอียดก่อนที่ทีมของเขาจะออกเดินทาง เขาศึกษาวิธีการต่างๆของชาวเอสกิโมและบรรดานักเดินทางที่เคยเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือ แล้วตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการขนอุปกรณ์และเสบียงทั้งหมดด้วยเลื่อนที่ลากด้วยสุนัข เขาจึงรวบรวมนักสกีมากประสบการณ์และคนดูแลสุนัขเข้ามาในทีมด้วย กลยุทธ์ของเขานั้นเรียบง่ายมาก นั่นคือสุนัขจะเป็นผู้ช่วยในการทำงานส่วนใหญ่ของการเดินทางแต่ละวัน 6 ชั่วโมง เป็นระยะทางราว 24-32 กิโลเมตร วิธีนี้จะช่วยให้ทั้งคนและสุนัขมีเวลาเหลือเฟือสำหรับการพักผ่อนการออกเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น การรอบคอบและความใส่ใจในรายละเอียดของอามุนเซนนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาได้สร้างคลังเสบียงจำนวนหนึ่งไว้ตามเส้นทางและเก็บเสบียงไว้ในนั้น ทีมของเขาจึงไม่ต้องขนเสบียงทั้งหมดไปตลอดทาง นอกจากนี้เขายังจัดหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้กับคนในทีมด้วย อามุนเซนพิจารณาทุกแง่ทุกมุมของการเดินทาง ไตร่ตรองอย่างรอบคอบและวางแผน และการทำเช่นนี้ก็ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดระหว่างการเดินทางของพวกเขาคือสมาชิกคนหนึ่งจำเป็นต้องถอนฟันออก สกอตฝ่าฝืนกฎแห่งการนำทาง ส่วนผู้นำของกลุ่มนักสำรวจอีกกลุ่มหนึ่งคือโรเบิร์ต ฟอลคอน สกอตต์ ทหารเรือชาวอังกฤษซึ่งเคยสำรวจพื้นที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มาแล้ว วิธีของสกอตนั้นต่างจากวิธีของอมุนเซนอย่างสิ้นเชิง โดยแทนที่จะใช้เลื่อนที่ลากด้วยสุนัข สกอตก็ตัดสินใจใช้เลื่อนติดเครื่องยนต์และม้าเหล็ก พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาตั้งแต่วันที่ 5 ของการเดินทาง เมื่อเครื่องยนต์และของเลื่อนไม่ทำงาน ส่วนม้าก็เดินทางได้ไม่ดีนักในอุณหภูมิที่เย็นจัด สุดท้ายเมื่อไปถึงตีนเขาทรานแอนตาร์กติก พวกเขาก็ต้องฆ่าม้าทุกตัวและสมาชิกก็ช่วยกันลากเลื่อนหนัก 90 กิโลกรัม ซึ่งนับเป็นงานหนักที่พอดู นอกจากนี้สกอตก็ยังไม่ใส่ใจอุปกรณ์อื่นๆของทีมเท่าที่ควร เสื้อผ้าของพวกเขาถูกออกแบบมาไม่ดีพอจนทำให้ทุกคนประสบภาวะผิวหนังถูกทำลายจากความเย็นจัด สมาชิกคนหนึ่งถึงต้องใช้เวลา1 ชั่วโมงทุกเช้าในการยัดเท้าที่บวมเพราะเนื้อตายเน่าเข้าไปในรองเท้า ทุกคนเริ่มมีอาการตาพร่ามัวจากหิมะ เนื่องจากสกอตเตรียมแว่นกันแดดไปไม่เพียงพอกับจำนวนคน และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ พวกเขามีอาหารและน้ำไม่เพียงพอ ซึ่งนี่เป็นผลจากการวางแผนอันย่ำแย่ของสกอตอีกเช่นกัน บรรดาคลังเสบียงที่สกอตเตรียมไว้มีเสบียงไม่มากพอ อยู่ห่างกันเกินไป และไม่มีจุดสังเกตบอกตำแหน่งที่ชัดเจน พวกเขาจึงมองหามันได้ยาก ด้วยความที่พวกเขามีเชื้อเพลิงสำหรับละลายน้ำแข็งไม่เพียงพอ ทุกคนจึงเริ่มมีภาวะขาดน้ำ และสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกก็คือ การตัดสินใจในนาทีสุดท้ายของสกอตว่าจะเพิ่มสมาชิกคนที่ 5 เข้าไปในทีม ทั้งที่เขาเตรียมเสบียงไว้สำหรับคน 4 คนเท่านั้น หลังจากการเดินทางอันหฤโหดเกือบ 1,300 กิโลเมตร นาน 10 สัปดาห์ กลุ่มของสกอตซึ่งเหนื่อยอ่อนเต็มทีกับการเดินทางถึงขั้วโลกใต้ในวันที่ 17 มกราคม 1912 แต่เมื่อไปถึงที่นั่นพวกเขาก็เห็นธงชาตินอร์เวย์โบกสะบัดอยู่ในสายลม และจดหมายจากอามุนเซน ทีมที่มีการนำเป็นอย่างดีพิชิตเป้าหมายนี้ได้ก่อนพวกเขามากกว่า1 เดือน หากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎแห่งการนำทาง การเตรียมตัวสำหรับการเดินทางของสกอตเป็นตัวอย่างชั้นยอดของผู้นำที่ไม่สามารถนำทางให้กับผู้ตามได้ แต่การเดินทางขากลับเลวร้ายยิ่งกว่านั้น พวกเขาต้องเผชิญกับความหิวโหยและโรคลักกระปิดลักกระเปิด แต่สกอตซึ่งขาดความสามารถในการเป็นผู้นำอย่างสิ้นเชิง กลับไม่ตระหนักถึงปัญหาเหล่านั้นเลย ทั้งที่มีเวลาและอาหารเหลือน้อยเต็มที แต่สกอตก็ยังยืนยันที่จะเก็บตัวอย่างทางธรณีวิทยา น้ำหนักกว่า 13 กิโลกรัมกลับไปด้วย ซึ่งหมายความว่าบรรดานักสำรวจที่อ่อนล้าต้องแบกสิ่งของที่หนักกว่าเดิม พวกเขาเดินทางไปอย่างช้าลงเรื่อยๆ ในที่สุดสมาชิกคนหนึ่งก็หมดสติและเสียชีวิตลง ส่วนลอเรนโอ๊ตสมาชิกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตนายทหารที่ถูกดึงตัวมาช่วยดูแลม้าที่มีปัญหาเนื่องจากผิวหนังถูกทำลายอย่างรุนแรงจากความเย็นจัด ส่งผลให้เขาไม่สามารถทำกิจวัตรต่างๆได้ตามปกติ เขาจึงเชื่อว่าตนเองอาจทำให้ทีมไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ และตัดสินใจเดินทางไปท่ามกลางพายุหิมะเพื่อจะได้ไม่เป็นตัวถ่วง โดยก่อนที่จะออกจากเต็นท์และมุ่งหน้าสู่พายุนั้นเขากล่าวว่า ผมจะออกไปข้างนอกสักหน่อย และอาจอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่ง สกอตและสมาชิก2คนสุดท้ายของทีมถอดใจยอมแพ้หลังจากเดินทางขึ้นไปทางเหนือได้อีกเพียงเล็กน้อย พวกเขาใช้เวลาในการเดินทางขากลับนาน2เดือน แล้วยังอยู่ห่างจากจุดหมายราว 240 กิโลเมตร สุดท้ายพวกเขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น เรารู้เรื่องราวเหล่านี้เพราะเขาใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตไปกับการเขียนบันทึก หนึ่งในข้อความสุดท้ายของสกอตก็คือ เราควรตายอย่างสุภาพบุรุษ ผมคิดว่านี่แหละแสดงให้เห็นว่าจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญและความทรหดไม่เคยจางหายไปจากชนชาติของเรา สกอตมีความกล้าหาญแต่ไม่มีความเป็นผู้นำ การที่เขาไม่สามารถปฏิบัติตามกฎแห่งการนำทางได้ทำให้เขาและสมาชิกในทีมต้องเสียชีวิต ผู้ตามต้องการผู้นำทางพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะเห็นความต้องการนี้อย่างชัดเจนในยามที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์คอขาดบาดตาย แต่ถึงสถานการณ์ที่เผชิญอยู่จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความต้องการนั้นก็คงอยู่ในระดับสูงอยู่ดี ความจริงคือ ทุกคนสามารถขับเรือได้ แต่มีเพียงผู้นำที่สามารถนำทางได้นี่คือกฎแห่งการนำทาง ผู้นำมองเห็นเส้นทางที่อยู่ข้างหน้า แจ็ค เวล อดีตประธานกรรมการของ General Electric กล่าวว่าผู้นำที่จดจ่ออยู่กับเป้าหมายเสมอ การควบคุมทิศทางย่อมดีกว่าการถูกมันควบคุม เวลพูดถูก แต่สิ่งที่บรรดาผู้นำซึ่ง มีหน้าที่นำทาง นั้นไม่ได้มีเพียงการควบคุมเส้นทาง พวกเขาเห็นภาพเส้นทางทั้งหมดก่อนออกจากท่าเรือเสียอีก นอกจากพวกเขามองการไกลเกี่ยวกับการไปให้ถึงเป้าหมาย พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้างและต้องมีใครอยู่ในทีมบ้างจึงจะประสบความสำเร็จ ทั้งยังสามารถคาดการณ์ถึงปัญหาต่างๆที่อาจพบเจอ ลีรอย อาร์ม ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Be the Leader You Were Meant to Be เขียนไว้ว่าผู้นำมองเห็นสิ่งต่างๆมากกว่า มองการไกลกว่า และมองเห็นสิ่งต่างๆก่อนคนอื่น ยิ่งองค์กรมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ผู้นำยิ่งต้องมองการไกลได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากการปรับเปลี่ยนเส้นทางกลางทาง เป็นเรื่องยากสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ และหากการนำทางของผู้นำผิดพลาด คนที่ได้รับผลกระทบจะมีจำนวนมากกว่าการที่ผู้นำเดินไปคนเดียว หรือมีผู้ตามเพียงไม่กี่คน หายนะที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง ไททานิก ของเจมส์ คาเมรอน เมื่อปี 1997 เป็นตัวอย่างที่ดีของปัญหาประเภทนี้ กล่าวก็คือลูกเรือไม่สามารถมองไปข้างหน้าได้ไกลพอที่จะเห็นภูเขาน้ำแข็งตั้งแต่เนิ่นๆ และเมื่อเข้าไปใกล้ภูเขาน้ำแข็งจนมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน พวกเขาก็ไม่สามารถหักหัวเรือเพื่อเปลี่ยนเส้นทางได้ทัน เพราะเรือมีขนาดใหญ่ ผลก็คือผู้โดยสารมากกว่า 1,000 คนต้องเสียชีวิตลง ไม่ว่าผู้นำจะมุ่งหน้าไปที่ไหน ผู้นำทางชั้นยอดจะระลึกอยู่เสมอว่าคนอื่นต้องพึ่งพาพวกเขา รวมถึงความสามารถในการวางแผนการเดินทางที่ดีของพวกเขาด้วย ผมได้อ่านความคิดเห็นของเจมส์ เอ ออทรี จากหนังสือเรื่อง Life and Work: A Manager's Search for the Meaning ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจแนวคิดนี้ได้อย่างชัดเจน โดยเขาเขียนถึงข่าวที่นำเสนอเรื่องกลุ่มเครื่องบินรบสี่ลำที่บินแปรขบวนและชนกันเองอยู่หลายครั้ง ซึ่งสาเหตุการสูญเสียเหล่านี้ก็คือ เมื่อมีการบินเป็นกลุ่ม นักบินที่มีผู้นำกลุ่มจะเป็นคนกำหนดเส้นทางการบิน ส่วนนักบินที่ 3 คนจะจับตาดูทิศทางของผู้นำและบินตามไปทุกแห่ง ไม่ว่าผู้นำจะทำอะไร คนอื่นๆในทีมก็จะทำตาม แม้นั่นจะหมายถึงการทะยานขึ้นไปสู่เมฆหรือพุ่งชนยอดเขาก็ตาม ด้วยเหตุนี้ก่อนนำคนของตนเองออกเดินทาง ผู้นำที่ดีจะต้องทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เพื่อให้การเดินทางมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุด ผู้นำทางจะใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณสามารถใช้ความสำเร็จและความล้มเหลวทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นแหล่งข้อมูล และภูมิปัญญาอัน เลิศล้ำได้ ความสำเร็จสอนให้คุณรู้ว่าตนเองทำอะไรได้บ้างและเกิดความมั่นใจ ในขณะที่ความล้มเหลวมักให้บทเรียนที่มีคุณค่ามากกว่า โดยทำให้คุณเห็นถึงสมมติฐานที่ผิด จุดอ่อนด้านบุคลิกภาพ ความผิดพลาดในการตัดสินใจ และวิธีการทำงานที่ไม่ได้ผล แต่น่าแปลกที่ผู้คนจำนวนมากเกลียดความล้มเหลวของตนเองมากเสียจนพยายามปกปิด มันอย่างรวดเร็ว แทนที่จะวิเคราะห์และเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น ซึ่งผมได้อธิบายไว้ในหนังสือเรื่อง Failing Forward ว่าคุณไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง คุณก็จะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ผมพูดถึงเรื่องพื้นฐานแบบนี้ทำไม เหตุผลก็เพราะผู้นำส่วนใหญ่ มักเป็นพวกจอมลุยที่มองไปข้างหน้าโดยไม่สนใจข้างหลัง ตัดสินใจและเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ผมรู้ว่าผมก็เป็นเช่นนั้น แต่ผู้นำจะกลายเป็นผู้นำทางที่ดีก็ต่อเมื่อพวกเขาใช้เวลาในการทบทวน และเรียนรู้จากประสบการณ์ ผมจึงสร้างวินัยให้กับตัวเอง ทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมาเสมอและประโยชน์ส่วนหนึ่งที่คุณจะได้จากการทบทวนประสบการณ์ของตนเองก็คือ 1. คุณจะมีวิธีคิดที่ถูกต้อง 2. ชีวิตที่เต็มไปด้วยการคิดพิจารณาของคุณจะมีแง่มุมเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น 3. คุณจะมั่นใจในการตัดสินใจของตนเองมากขึ้น 4. คุณจะเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจน 5. คุณจะสามารถซึมซับประสบการณ์ที่ดีและเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์เหล่านี้ทำให้ผู้นำมีข้อได้เปรียบที่ดีเยี่ยมในการวางแผนขั้นตอนต่อไปให้กับทีมหรือองค์กร ผู้นำทางต้องพิจารณาสถานการณ์ก่อนตัดสินใจ การดึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์มาใช้ให้เป็นการมองเข้าไปข้างในตัวเอง ส่วนการพิจารณาสถานการณ์เป็นการมองออกไปภายนอก ไม่มีผู้นำที่ดีคนไหนกำหนดแนวทางในการทำงานโดยไม่พิจารณาสถานการณ์ปัจจุบันอย่างละเอียด เพราะการทำเช่นนั้นก็เหมือนกับการแล่นเรือทวนกระแสน้ำหรือการกำหนดเส้นทางเพื่อมุ่งสู่เฮอริเคน ผู้นำทางที่ดีจะคำนวณต้นทุนในการทำภารกิจของตนเองและคนอื่นก่อนตัดสินใจ โดยไม่เพียงพิจารณาปัจจัยที่จับต้องได้อย่างเงิน ทรัพยากรและบุคลากร และแต่ยังพิจารณาปัจจัยที่จับต้องไม่ได้อย่างจังหวะและเวลา ขวัญและกำลังใจ แรงผลักดัน วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง รวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วย ผมจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดในกฎแห่งสัญชาตญาณและกฎแห่งจังหวะเวลา ผู้นำทางจะฟังสิ่งที่ผู้อื่นพูด ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจะมอบบทเรียนให้คุณมากแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถบอกข้อมูลทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องรู้ในปัจจุบันได้ และไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำที่ดีแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางรู้คำตอบสำหรับทุกเรื่อง ผู้นำทางชั้นยอดจึงรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มากมาย เช่น ก่อนเดินทางไปขั้วโลกใต้ โรอัน อมุนเซนได้ศึกษาเกี่ยวกับเสื้อผ้ากันหนาวและเทคนิคการเอาชีวิตรอดที่ขั้วโลก จากชนพื้นเมืองอเมริกันในแคนาดา ซึ่งทักษะและการฝึกฝนเหล่านั้น เป็นตัวตัดสินว่าทีมของเขาจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จในการพิชิตขั้วโลกใต้ ผู้นำที่เป็นผู้นำทางรวบรวมความคิดจากแหล่งต่างๆ พวกเขาจะฟังสมาชิกในกลุ่ม พูดคุยกับผู้คนในองค์กรเพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในระดับปฏิบัติงาน และใช้เวลาร่วมกับบรรดาผู้นำนอกองค์กรที่สามารถให้คำปรึกษาพวกเขาได้ นอกจากนี้พวกเขาจึงคิดถึงการทำสิ่งต่างๆ รวมกันเป็นทีมเสมอ ไม่ใช่ทำด้วยตนเอง คนเดียว ผู้นำทางจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าการตัดสินใจของเขาสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเชื่อมั่นและความเป็นจริง ผู้นำต้องมีทัศนคติที่ดี จึงจะนำทางคนอื่นได้ คุณต้องเชื่อมั่นว่าตนเองจะพาผู้ตามไปถึงเป้าหมายได้ ถ้าคุณไม่สามารถนึกถึงภาพตนเองเดินไปยังจุดหมายปลายทางอย่างมั่นใจ คุณก็จะไม่มีทางทำเช่นนั้นได้ในชีวิตจริงเช่นกัน ในขณะเดียวกันคุณก็พิจารณาข้อมูลต่างๆ ตามความเป็นจริงด้วย การมองข้ามอุปสรรค หรือหาข้ออ้างว่าทำไมจึงเกิดปัญหาจะทำให้คุณไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดี ที่มีประสิทธิภาพได้ หากไม่เปิดตามองสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณก็จะถูกเล่นงานโดยไม่รู้ตัว ดังที่บิล อีซัม ประธานบริษัท อีซัม แบนดี้แอนด์ แอสโซซิเอต กล่าวไว้ว่า ผู้นำที่อยู่กับความเป็นจริงมีมุมมองที่เป็นกลางมากพอที่จะกำจัดภาพลวงตาออกไปให้มากที่สุด เพราะรู้ดีว่าการหลอกตนเองจะทำให้พวกเขาไม่สามารถมองการไกลได้ จิม คอลลิน เองก็ยืนยันว่าการรักษาสมดุลระหว่างความเชื่อมั่นกับข้อเท็จจริงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเรียกมันว่าการย้อนแย้งของสต็อกเดล และเขียนไว้หนังสือเรื่อง Good to Great ที่ตีพิมพ์เมื่อปี 2001 ว่าคุณต้องรักษาความเชื่อมั่นไว้เสมอว่าสุดท้ายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันแสนโหดร้าย ซึ่งก็คือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วย การรักษาสมดุลระหว่างการมองโลกในแง่ดีและการมองโลกตามความเป็นจริง สัญชาตญาณเป็นการวางแผนและความเชื่อมั่นกับข้อเท็จจริงอาจเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่มันก็คือสิ่งที่สำคัญของการเป็นผู้นำที่สามารถนำทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนจากการนำทาง ผมยังจำช่วงเวลาที่ผมเข้าใจอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกถึงความสำคัญของกฎแห่งการนำทางได้ ในปี 1972 ผมอายุ 28 ปี และได้ทำหน้าที่ผู้นำคริสตจักรแห่งที่สองในชีวิตของการเป็นศิษยาภิบาล ก่อนที่ผมจะเข้ามาดูแลคริสตจักรแห่งนี้ จำนวนสมาชิกหยุดนิ่งมานานกว่าหนึ่งทศวรรษ แต่ในปี 1975 จำนวนสมาชิกก็เพิ่มจาก 400 คนเป็นมากกว่า 1,000 คน ผมรู้ว่าเราสามารถเติบโตและช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่านี้ แต่เราต้องสร้างหอประชุมใหม่เสียก่อน ข่าวดีคือผมมีประสบการณ์เป็นผู้นำโครงการก่อสร้างจากคริสตจักรแห่งแรกที่ผมดูแล แต่ข่าวร้ายก็คือมันเป็นแค่โครงการเล็กๆ เมื่อเทียบกับโครงการก่อสร้างมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ของคริสตจักรแห่งนี้ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าโครงการแรกที่ผมดูแลมากกว่า 20 เท่า แต่นั่นยังไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ก่อนที่ผมจะเข้ามาดูแลคริสตจักรนี้เคยมีโครงการก่อสร้างต่อเติม แต่สมาชิกถกเถียงกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับการก่อสร้างนั้นจนก่อให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก ความรู้สึกขุ่นเคืองใจ ผมจึงรู้ดีว่าจะต้องเจอกับการต่อต้านที่แท้จริงในฐานะผู้นำเป็นครั้งแรกอย่างแน่นอน เบื้องหน้าคือกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด หากผมซึ่งเป็นผู้นำไม่สามารถนำทางได้ดี ผมก็อาจทำให้เรือจมได้ การวางแนวทางด้วยกลยุทธ์การนำทาง ผมขอสารภาพตรงนี้เลยว่าผมไม่ใช่ผู้นำทางที่เก่งกาจ ผมไม่ได้มีความสุขกับการค้นหาข้อมูลและมักทำสิ่งต่างๆตามสัญชาตญาณ ซึ่งบางครั้งผมก็ใจเร็วเกินไปจนไม่เป็นผลดีต่อตนเอง ตลอด 15-20 ปีที่ผ่านมาผมมักหาคนมาช่วยอุดช่องโหว่นี้ด้วยการจ้างผู้นำที่เป็นผู้นำทางที่ดีมาช่วยดูแลองค์กรของผม เช่น ในช่วงหลายปีที่เป็นศิษยาภิบาล ผมมีแดน ไรแลนด์ซึ่งเป็นผู้นำทางที่ยอดเยี่ยมคอยช่วยในฐานะผู้ช่วยฝ่ายบริหาร ส่วนตอนนี้ผมก็มีจอห์น ฮอลล์ สุดยอดผู้นำที่นำทางได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นประธานบริษัทให้กับ Equip ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ผมก่อตั้งขึ้นในปี 1996 แต่ในปี 1975 นั้นผมต้องเป็นผู้นำทางเอง ผมจึงพัฒนากลยุทธ์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งหลังจากนั้นผมก็หยิบมันมาใช้อยู่บ่อยครั้ง โดยผมเขียนกลยุทธ์นั้นออกมาเป็นรูปแบบที่คล้ายกับโครงกระทู้เพื่อให้จำได้ง่าย กลยุทธ์นั่นก็คือ Plan Ahead วางแผนล่วงหน้า Predetermine a course of action กำหนดแนวทางในการทำงาน Lay out your goals วางเป้าหมายต่างๆ Adjust your priorities เรียงลำดับความสำคัญของเป้าหมายเหล่านั้น Notify key personnel แจ้งให้คนที่มีบทบาทสำคัญทราบ Allow time for acceptance ให้เวลาพวกเขาในการเปิดใจยอมรับ Head into action ลงมือทำ Expect problems เตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหา Always point to the successes มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเสมอ Daily review your plan พิจารณาแผนเพื่อปรับปรุงทุกวัน ผมยึดกลยุทธ์นี้เป็นพิมพ์เขียวในการเตรียมตัวเพื่อนำองค์กรของผมในตอนนั้นไปสู่การเปลี่ยนแปลง ผมมั่นใจในแนวทางการทำงานที่ควรปฏิบัติ เพื่อให้องค์กรของเราเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นคือเราต้องสร้างหอประชุมใหม่ ผมพิจารณาทางเลือกอื่นๆทั้งหมดแล้ว คิดว่านี่เป็นวิธีเดียวที่น่าจะได้ผล ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะออกแบบและสร้างหอประชุมใหม่ ชำระค่าก่อสร้างให้หมดภายใน 10 ปี และดึงสมาชิกทุกคนให้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยจริงๆ แผนการดำเนินโครงการของผมต้องผ่านการลงคะแนนของที่ประชุมสมาชิกคริสตจักร ผมจึงกำหนดวันประชุมไว้ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า เพื่อจะได้มีเวลาเตรียมทุกอย่างให้พร้อม สิ่งต่อไปที่ผมทำก็คือขอให้คณะกรรมการคริสตจักรและกลุ่มผู้นำด้านการเงินคนสำคัญ วิเคราะห์การเติบโตและรูปแบบเกี่ยวกับการเงินของคริสตจักรในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และ 10 ปีข้างหน้า แล้วใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆของโบสถ์ที่เราจะสร้างใหม่ จากนั้นเราก็วางแผนงบประมาณ 10 ปีโดยอธิบายอย่างละเอียดว่าเราจะจัดการ ด้านการเงินอย่างไร นอกจากนี้ผมยังขอให้พวกเขาใส่ข้อมูลทั้งหมดไปลงในรายงานที่มีความหนา 20 หน้า เพื่อมอบให้กับสมาชิกในคริสตจักรด้วย ผมรู้ว่าอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางความสำเร็จของการวางแผนนั่นก็คือความกลัว การเปลี่ยนแปลง ความไม่รู้ ความไม่แน่ใจในอนาคต และการขาดจินตนาการ ผมจึงทำวิถีทางเพื่อปกป้องไม่ให้ปัจจัยเหล่านั้นขึ้นมาฉุดคร่าเรา ขั้นตอนต่อไปที่ผมต้องนำ ทำก็คือการแจ้งให้บรรดาผู้นำคนสำคัญทราบ ผมเริ่มจากกลุ่มที่มีอิทธิพลมากที่สุดโดยนัดพบเพื่อพูดคุยทีละคน แต่บางครั้งก็นัดเป็นกลุ่มเล็กๆ โดยตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์นั้นผมได้พบกับผู้นำประมาณ 100 คน ผมอธิบายให้พวกเขาเข้าใจอย่างชัดเจน ถึงสิ่งที่เราต้องทำและตอบคำถามในเรื่องที่พวกเขาสงสัย ในกรณีของการพูดคุยเป็นกลุ่ม หากผมรู้ว่ามีคนที่ยังไม่มั่นใจในโครงการนี้ ผมก็จะวางแผนเพื่อพูดคุยกับพวกเขาเป็นการส่วนตัวอีกครั้ง หลังจากนั้นผมก็จะให้เวลาผู้นำคนสำคัญเหล่านี้ไปโน้มน้าวคนอื่นๆ ให้เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาประชุมเราก็พร้อมลุยเลย ผมใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการนำเสนอโครงการ โดยแจกแจงรายงาน 20 หน้าที่มีแผนผังของหอประชุม บทวิเคราะห์ด้านการเงินและแผนงบประมาณ รวมทั้งเชิงอธิบายทุกเรื่องที่สมาชิกน่าจะสงสัยก่อน และขอให้สมาชิกที่มีอิทธิพลมากที่สุดจำนวนหนึ่ง ช่วยพูดด้วย ผมคาดว่าจะต้องเจอกับการคัดค้านอย่างแน่นอน แต่เมื่อถึงช่วงตอบคำถามผมก็ต้องประหลาดใจ เพราะมีคนถามเพียงสองคนเท่านั้น โดยคนแรกถามเกี่ยวกับตำแหน่งของน้ำพุในอาคาร ส่วนอีกคนถามเรื่องจำนวนห้องน้ำ ตอนนั้นผมเองรู้ว่าเราพาเรือฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากมาได้แล้ว เมื่อถึงเวลาลงคะแนน สมาชิกคนหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลมากที่สุดก็สรุปข้อเสนอทั้งหมด สำหรับ ขั้นตอนนี้ ผมได้คุยกับผู้นำคนหนึ่ง ซึ่งเคยไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างไว้ก่อนแล้วว่าให้ช่วยพูดสนับสนุน ผลการนับคะแนนปรากฏว่า 98% ของสมาชิกเห็นด้วยกับโครงการนี้ หลังจากผ่านส่วนที่ยากไปแล้ว ส่วนที่เหลือของโครงการก็ค่อนข้างราบรื่น ผมทำให้สมาชิกเห็นความก้าวหน้าของโครงการเสมอ โดยแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับความคืบหน้าให้พวกเขาทราบ เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยกัน รวมถึงทบทวนแผนการและแจ้งผลลัพธ์ของการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆเป็นระยะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเราทำได้ดีและกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จ เรากำหนดแนวทางไว้หมดแล้ว สิ่งที่เราทำในตอนนี้มีเพียงการแล่นเรือไปตามเส้นทางนั้น นั่นเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผม ที่สำคัญคือมันทำให้ผมค้นพบว่าเคล็ดลับของกฎแห่งการนำทางคือการเตรียมตัว หากคุณเตรียมตัวมาอย่างดี ผู้คนก็จะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจและความเชื่อมั่นในของคุณ แต่หากไม่เตรียมตัวให้ดีคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม สุดท้ายแล้วการตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องใดๆก็ตามที่ได้รับการยอมรับ การสนับสนุนและประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับความยิ่งใหญ่ของเรื่องนั้น แต่ขึ้นอยู่กับระดับความเป็นผู้นำต่างหาก ผมจึงเชื่อว่าแทบทุกคนสามารถขับเรือได้แต่มีเพียงผู้นำที่สามารถนำทางได้ และผู้นำที่เป็นผู้นำทางที่ดีก็จะพาผู้ตามไปถึงทุกเป้าหมายได้ การประยุกต์ใช้กฎแห่งการนำทางในชีวิตข้อที่ 1 คุณทบทวนประสบการณ์ที่ดี ทั้งดีและร้ายเป็นประจำหรือไม่ ถ้าไม่ก็หมายความว่าคุณพลาดบทเรียนที่อยู่ในประสบการณ์เหล่านั้น ผมขอให้คุณทำตามวิธีใดวิธีหนึ่งต่อไปนี้ วิธีแรกก็คือกำหนดช่วงเวลาสำหรับทบทวนประสบการณ์ต่างๆทุกสัปดาห์ โดยดูตารางเวลาหรือสมุดบันทึกเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำเกี่ยวกับช่วงสัปดาห์นั้น ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือกำหนดช่วงเวลาสำหรับการทบทวนทันทีหลังเกิดความล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีใดจงเขียนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการทบทวนออกมาด้วย ข้อที่ 2 ผู้นำที่เป็นผู้นำทางจะทำการบ้านเสมอ หากต้องรับผิดชอบโครงการหรืองานสำคัญสำคัญ ให้ใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญและสมาชิกในทีมเพื่อรวบรวมข้อมูล รวมทั้งพิจารณาปัจจัยต่างๆที่ส่งผลทางต่อความสำเร็จของงาน คุณต้องทำขั้นตอนเหล่านั้นก่อนกำหนดแนวทางในการทำงาน 3. คุณมักใช้อะไรมากกว่าระหว่างข้อเท็จจริงกับความเชื่อมั่น ผู้นำที่สามารถใช้ประโยชน์จากทั้งสองสิ่งนี้ด้านหายากมาก แต่ผู้นำทางที่ดีต้องใช้ประโยชน์จากสองสิ่งนี้ได้ ผมเป็นพวกให้ความสำคัญกับความเชื่อมั่น ผมสามารถวาดภาพในหัวได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งต่างๆ น่าจะเป็นอย่างไรต่อไปและเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ส่วนเรื่องการคิดตามความเป็นจริง ผมจะอาศัยความช่วยเหลือจากแรรี่พี่ชายของผม คุณจะปฏิบัติตามกฎแห่งการนำทางได้ดีก็ต่อเมื่อคุณตอบคำถามข้างต้นได้ หากไม่แน่ใจก็ให้ถามเพื่อนและเพื่อนร่วมงานคุณที่คุณไว้ใจ จากนั้นคุณก็ต้องหาคนที่เป็นเหมือนขั้วตรงกันข้ามของคุณเข้ามาร่วมทีม